กราบสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายเบิดสู่ผู้สุขคนจ้าพี่น้องทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยต่างประเทศพี่น้องจ้ากราบสวัสดีทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เขามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้เสียงก็สิ อ่าเสียง ก็สิค่อยๆแน่นิดนึงเลยจ้าพี่น้องเพราะมันได้ยินแต่เสียงคลื่นทะเลจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พาลูกชายมามาเที่ยวทะเลนั่นเองจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งนำกันจ้าบรรยากาศที่ทะเลจ้าพี่น้องจ้า นี่บรรยากาศ อันนั้นน้องพอด น้องพอดก็พอเพิ่นเด่นอยู่นั่นเด้อจ้าพี่น้องอันนี้ก็คือ ป่าบุญนั่นคือริมฝั่ง ทะเลจ้าพี่น้องจ้า ถ่ายถ่ายเข้าไปข้างในริมฝั่งเนาะจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศดีดีจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งนำกันเด้อจ้าพี่น้อง นี่เสียงกะสิคอยแน่เลยจ้าพี่น้องขอขอโทษขออภัยหลายๆเลยจ้า สิได้ยินแต่เสียงคลื่นทะเลนะจ้าพี่น้องจ้า นี่ อยากถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องจ้า ทะเลที่เฮาเคยมาน่ะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อจ้าคลื่นทะเลแห้งแห้งมื้อนี้ลม นี่สิให้พี่น้องเบิ่ง คลื่นทะเลจ้าพี่น้อง เบิ่งไปข้างนอก ข้างนอกนะคะ อืม มาเที่ยวนำกันเด้อจ้า คนก็ยังบ่ทันหลายๆหรอกจ้ะพี่น้องเพราะว่ามัน <coughs> ยามเช้าจ้ะพี่น้อง หลายก็สิช่วงแลงๆแหละจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ มาเลยจ้ะมาเที่ยวทะเลเลยจ้า คลื่นทะเล ฟังเสียงคลื่นทะเลเลยจ้ะพี่น้องจ้า น้ำกระเด็นเข้ามาพี่น้อง แห้งคักพี่น้องเอ้ย น้ำสาดเข้ามา ตรงนี้ สาดเข้าบ่แห้งนะเมื่อกี้นี่ คุณน่ะ โอ้ อืม ทะเลทะเล บรรยากาศ อันนี้คือ โขดหินนั่นเองจ้ะพี่น้องจ๋า อืม มาเด้อมาเที่ยวมาโซนกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋านะ บรรยากาศข้างใน จ้ะพี่น้อง อยู่บ้านแล้วว่าฝนฝนสิตกฝนมาฮอดนี่แดดเปล่งปลั่งพี่น้องเอ้ย นี่จ้า มาเที่ยวมาโซนน้ำกันได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ทะเลนี่ก็ยังบ่อยากงามปานใดเลยอันไปหาดแม่ลำพึงเลยงามที่สุดเลยจ้ะพี่น้องจ้า จ้า สำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้าขอบบุญขอบคุณหลายๆเลยพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้ออนจ้าขอบคุณหลายๆจ้า นี่ ลูกชาย กับพ่อเพิ่นพากันเล่นจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า